สวัสดีค่ะ แนวทางหวยฮานอยพิเศษนะคะ งวดประจำวันที่ สิบสอง เดือนเมษายน หกสาม นะคะ ชุดวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ เดี๋ยวมาดูของงวดที่แล้วกันสักนิดนึงนะคะ สำหรับงวดที่แล้ว เป็นชุดนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ตัวเลขเด่นที่ให้ให้ไปนะคะ จะเป็น หนึ่ง สอง เจ็ด หก ศูนย์ ห้า ตัวที่เราเน้นให้นะคะ ก็จะมี สอง กับ หก นะคะ ดูชุด สอง ตัวนะคะ สอง ตัวที่จับให้บนล่าง มี สอง เจ็ด เจ็ด หก สอง หก แล้วก็ หก ห้า นะคะ ผลที่ออกมาสำหรับ สอง ตัวล่างนะคะ เป็น สอง เจ็ด เข้ามาที่หลัก เข้ามาที่ชุดที่สองนะคะ ก็คือชุดนี้เนาะ สอง เจ็ด นะคะ ตรงๆนะคะ ส่วน สอง ตัวบนจะเป็น แปด แปด เป็นเลขคู่นะคะ เลขเบิ้ลนะ ก็เลขแปดของเราไม่มีนะคะ สำหรับงวดนี้ก็เข้าไปที่ สอง เจ็ด ล่างนะคะ สำหรับ สอง ตัว ล่างนะคะ ชุด สาม ตัวนะคะ ที่เน้นให้ สอง กับ หก ที่จับชุดก็จะมี หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เจ็ด หก แล้วก็ สอง หก ห้า นะคะ สาม ชุด สำหรับงวดนี้ออก สาม แปด แปด เป็นเลขหามนะคะ ก็สรุป สาม ตัวไม่เข้านะคะ วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ สรุปก็คือของงวดนี้จะเข้าอยู่ที่ สอง ตัวล่างชุดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูของวันที่ สิบสอง เมษายนกันเลยนะคะ สิบสอง เมษายน ตัวเลขที่เรานำมาจับชุดให้นะคะ ก็จะมีเจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สี่ นะคะ ทั้งหมด หก ตัวนะ เดี๋ยวจะจับ สอง ตัวบนล่างกันนะคะ สอง ตัวบนล่างเดี๋ยวจะมาตัดให้อีกทีตอนท้ายๆคลิปนะคะ สองตัวบนล่างทั้งหมด สิบ ชุดนะคะ สามตัวตรงโต๊ด ตัวเลขจะใกล้เคียงกันนิดนึงนะคะ ตัวที่จับให้ ไม่ได้จับจนครบทุกชุดนะคะ ก็ที่นำมาแบ่งปันก็จะมีตัดออกไปบ้างนะคะ หยิบยกออกมาแค่บางตัวนะคะ สำหรับงวดนี้ตัวเลขที่เน้นให้นะคะ จะมีสองตัวเด่นๆนะ ก็จะมีตัวเลขนะคะ ศูนย์ และ เก้า สองตัวนะคะ ที่เน้นจากชุด ที่หยิบยกมาให้ทั้งหมด หก ตัวนะ สองตัวบนล่าง เน้นให้นะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ เก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าสี่ นะคะ สองตัวบนล่าง สี่ ชุดนะคะ แล้วก็สามตัวตรงโต๊ด สามตัวตรงโต๊ดจะเป็นชุด เจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์สองสี่ นะคะ แล้วก็ เก้าสี่เจ็ด นะคะ สองตัวนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งชุดก็คือ เก้าหนึ่ง ก็ที่เน้นให้นะคะ สำหรับงวดวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ สองตัวบนล่างจะเป็น เจ็ดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์เก้า และก็ เก้าสี่ ทั้งหมด ห้า ชุดนะคะ แล้วก็ สามตัวตรงโต๊ด ก็จะมี เจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์สองสี่ และ เก้าสี่เจ็ด นะคะ ทั้งหมด สี่ ชุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขทั้งหมดเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ